ผู้เข้าประกวดจากภาคเหนือ สู่ top 5 ของเรา ได้แก่ Miss Grand เชียงราย
แสดงความยินดีกับ Miss Grand เชียงรายค่ะหนึ่งคนสุดท้ายจากภาคเหนือ และท่านต่อไปนะคะจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ในค่ำคืนนี้แต่ละภาคก็จะเหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะที่จะได้ไปต่อ และตัวแทนคนสุดท้ายจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ Miss Grand มุกดาหาร
แสดงความยินดีด้วยครับ เรามาต่อกันครับกับ top 5 ของเราครับ มาที่ภาคกลางครับ อันที่ 3 ของ top 5 เราแล้วครับ และทีมของ Miss Grand Thailand 2020 ครับ จากภาคกลางขอแสดงความยินดีกับ Miss Grand ปทุมธานี
และตัวแทนคนสุดท้ายจากภาคใต้ค่ะ นี่คือ 3 คนนะคะที่มาจากภาคใต้ แต่จะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ ที่จะได้เป็นหนึ่งในทีม Miss Grand Thailand 2020 และนั่นก็คือ Miss Grand นครศรีธรรมราช ผ่านไปแล้วนะคะครบหมดทุกภาคค่ะ เราได้ตัวแทนจาก 4 ภาค 4 คน แต่เรายังคงเหลืออีกหนึ่งที่ค่ะ นั่นก็คือที่สุดท้ายที่ที่ 5 ซึ่งจะมาจาก Boss Choice คัดเลือกโดยคุณวัฒน์อิสระไกรศีลประธานกองประกวด Miss Grand Thailand ค่ะ และ Boss Choice เพียงหนึ่งเดียวที่จะพาเธอทะยานเข้าสู่ 5 คนสุดท้าย จะเป็นใครดีคะ Boss Choice ได้แก่ Miss Grand ระนอง และนี่คือทีม Miss Grand Thailand 2020 ค่ะขอแสดงความยินดีกับทั้ง 5 คนด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับกับ 5 ท่านที่เหลือนะครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ดีครับ
ไม่รอช้านะคะ เราจะได้รู้กันแล้วค่ะว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งในทีมนี้ หรือที่ต่างๆก็แล้วแต่นะคะ เรามาวัดความรู้ไหวพริบปฏิภาณของพวกเธอกันดีกว่าค่ะ สำหรับรอบนี้นะคะ ทุกท่านฟังคำถามให้ดีนะคะ เพราะว่าจะเป็นคำถามเดียวกันค่ะ และทุกท่านจะมีเวลาในการตอบคำถามทั้งหมด 30 วินาทีนะคะ หากเกินกว่านั้นไมโครโฟนจะปิดลงทันทีค่ะ
ท่านผู้ท่านพร้อมแล้วครับ ฟังคำถามจากผมดีๆนะครับ จากสถานการณ์ของผู้ชุมนุมในขณะนี้นะครับสอเขาความรุนแรงยิ่งขึ้น หากคุณมีโอกาสได้พูด คุณอยากจะพูดกับฝ่ายใดครับ ระหว่าง ฝ่ายผู้ชุมนุมหรือว่าฝ่ายรัฐบาล คุณอยากจะพูดว่าอะไร เพื่อที่จะให้สถานการณ์ในปัจจุบันนี้ดีขึ้นครับ ฟังดีๆอีกรอบหนึ่งนะครับ จากสถานการณ์ผู้ชุมนุมในปัจจุบันนี้ครับสอเขาความรุนแรงยิ่งขึ้นถ้าเกิดคุณมีโอกาสได้พูดคุณอยากจะพูดกับฝ่ายใดครับระหว่าง ฝ่ายผู้ชุมนุมและฝ่ายรัฐบาลและคุณอยากจะพูดอะไรให้สถานการณ์ดีขึ้น ขอเชิญท่านแรกครับ มิสแกรนด์ เชียงรายครับ
ค่ะสำหรับออยนะคะ ออยจะเป็นตัวแทนนักเรียนทุกคนไปพูดกับรัฐบาลค่ะ ออยจะไปบอกเขาว่าวันนี้เนี่ยบ้านเมืองของเราเศรษฐกิจแย่มาก อยากให้เขาเนี่ยหันมามอง ประชาชนยังแย่อยู่เลย ประชาชนไม่มีกิน แต่ถามหน่อยค่ะว่า เงินมูลค่า 20,000 ล้านบาทเนี่ยจะเอาไปซื้อให้ใคร อยากให้ทุกคนนะคะ อยากให้รัฐบาลเนี่ยหันมามองประชาชนตาดำๆว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่มีกินแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบจากมิสแกรนด์เชียงรายค่ะ ต่อกันที่มิสแกรนด์มุกดาหาร
ค่ะโบจะขอเลือกกับผู้ชุมนุมค่ะ ในฐานะที่เป็นประชาชนเหมือนกัน โบเห็นด้วยและโบสนับสนุนนะคะ ที่ให้ทุกคนออกมาแสดงสิทธิแสดงเสียงของตัวเอง และแสดงจุดยืนค่ะ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่าเทียมกัน แต่โบจะไม่เห็นด้วยเลยถ้าเกิดความรุนแรง เพราะถ้าขึ้นชื่อด้วยความรุนแรงมันจะจบไม่ดีเสมอค่ะ โบอยากให้ทั้งสองฝ่ายหันหน้ามาคุยกันด้วยสันติวิธี แล้วมันจะเกิดผลดีกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
ขอบคุณคำตอบจากมิสแกรนด์มุกดาหารค่ะ ตัวแทนจากภาคกลางมิสแกรนด์ปทุมธานีค่ะ
ค่ะ อินดี้เลือกจะพูดกับผู้ชุมนุมนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าถ้าเกิดวันนี้ไม่มีประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์2020 อินดี้จะเป็นหนึ่งคนที่อยู่ที่การชุมนุมแน่นอนค่ะ การที่เด็กรุ่นใหม่ก็จะออกมาแสดงความคิดเห็นไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ เพราะอนาคตต่อจากนี้ พวกเราคือคนที่ต้องอยู่ต่อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมิสแกรนด์ปทุมธานีค่ะท่านที่ 4 นะคะมิสแกรนด์นครศรีธรรมราช
ค่ะสำหรับนัชชานะคะจะเลือกไปพูดกับฝ่ายรัฐบาลค่ะ ว่าวันนี้เราประชาชนมาทวงความประชาธิปไตยค่ะ ถ้าท่านเล็งเห็นถึงความคิดเห็นของประชาชนสักนิดเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำตอบจากนครศรีธรรมราชค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะมิสแกรนด์ระนอง
จากใจนะคะขอเลือกฝ่ายชุมนุมค่ะ เพราะว่า เรามีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็นและเราอยากจะเลือกสิ่งที่ดีให้ที่สุดให้กับประเทศชาติของเรานะคะ มากกว่านั้นอยากจะบอกรัฐบาลด้วยนะคะ If you calling this country as a Thailand, we need a real democracy, and moreover, we need you to get out of the country.
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งห้าท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณมากครับ เอาละครับ
เรียกว่าคำตอบนี้ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจนะคะ
ได้แล้วครับ เอาละครับ ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าเราจะทราบกันว่า Miss Grand Thailand 2020 ตำแหน่งสูงสุดของค่ำคืนนี้จะเป็นของใคร